สีผ้าปูที่เสริมดวงให้กับคนที่เกิดใน สิบสอง ปีนักษัตรนะครับสำหรับคนที่เป็นธาตุไม้ก็คือปีเถาะกับปีขาน สีที่เป็นมงคลกับเขาก็คือสีเขียวสีน้ำตาล แสดงถึงการเจริญเติบโตในชีวิตและหน้าที่การงานที่ดีครับ คนที่เกิดปีธาตุไฟก็คือปีมะเสงหรือปีมะเมียน เสริมเกี่ยวกับความกระตือรือร้นในหน้าที่การงานที่เจริญเติบโตแบบรวดเร็วแบบก้าวกระโดด ก็แนะนำเป็นโทนสีแดงสีส้มหรือสีชมพูนั่นเองครับ คนที่เกิดธาตุดินก็คือฉลู มะแม มะโลง จอ สีที่ถูกโฉลกกับเขาก็คือสีเหลืองสีครีมสีน้ำตาลออก แสดงถึงความมั่นคงความก้าวหน้าในชีวิต ปีนักษัตรที่เป็นสีที่เป็นพลังงานธาตุทอง และเสริมกับเขาก็คือปีลักกาหรือปีวอก ก็จะเสริมเกี่ยวกับพลังงานธาตุทองได้ดี ควรจะใช้สีผ้าปูก็คือสีขาว สีเงิน หรือแม้กระทั่งสีครีม ก็สามารถส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการเงินและโชคลาภเข้ามาสู่ชีวิตท่านได้ดีครับ สองปีนักษัตรสุดท้ายก็คือคนที่เกิดปีชวดปีกุลถือว่าเป็นธาตุน้ำก็แนะนำโทนสีที่เป็นพลังงานธาตุน้ำเสริมก็คือสีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีดำทำให้มีสมาธิสงบและมีการงานที่เจริญก้าวหน้าด้วยเช่นกันครับ